<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีเช้า วันนี้วันอะไรวะ พฤหัสเหรอ วันศุกร์ อ้าว อยู่ๆก็ลืม เช้าวันอะไร อืม ช่างมันเถอะ แต่ว่าวันนี้มีความสุข <laughs> จะวันพฤหัสวันหรือวันศุกร์ แต่วันเนี้ย ฉันมีความสุข ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับในเกม Boxing Day วันแกะกล่องของขวัญนะฮะ ก็บางทีมก็อาจจะสมหวัง บางทีมก็อาจจะผิดหวัง จะผิดหวังในการเชียร์ทีมของตัวเอง หรือจะผิดหวังในการแช่งทีมอื่นนะฮะ ก็เอาที่สบายใจนะฮะ แล้วแต่จะคิด เมื่อวานนี้อ่าก็จะมีหลากหลายเกมนะครับ ลงทำศึกกัน สี่ ช่วงเวลา อย่างที่หนูเคยบอกไปแล้วในคลิปเมื่อวานนะครับ <coughs> ใครรอคลิปนี้อยู่บ้างนะฮะ กดหัวใจหน่อยนะครับ คอมเมนต์กันมาว่า คุณเป็นแฟนบอลทีมอะไร ถ้าเป็นแฟนบอลทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ต้องกราบขอประทานอภัยนะฮะ เดี๋ยวนะ ตรงไหมเนี่ย ตรงนะ ตาก็ไม่ค่อยจะดี เพราะว่าเมื่อวานนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ อ่ะ เราจะไล่เรียงกันไปทีละ อ่ะ ทีละคู่แล้วกันนะครับ หนูได้ดูคู่ เอาจริงๆนะ ได้ดูสองคู่นะฮะ คู่ลิเวอร์พูลไม่ได้ดู ยอมรับตรงนี้เลยไม่ได้ดู เพราะว่าช่วงนี้นอนดึกไม่ได้นะครับ ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โอเค ตรงไหม คือคุณหมอบอกว่าอย่าเพิ่งนอนดึก จริงๆแล้วก็อยากอยู่ดูแหละ อยากจะดื้อหมอ อยากจะรั้นหมอแหละ แต่พอกินยาแล้วอยู่ไม่ได้นะฮะ ทั้งยาคลาย อ่า ยาคลายเครียดแล้วก็ยานอนหลับนะฮะ สองขนาดเลยอยู่ไม่ได้ ก็กะว่าจะฝืนยาเหมือนกัน สุดท้ายแล้วก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน หลับนะฮะ ต้องกราบขอโทษ แต่มาดู มาดู อาจจะกราบขอโทษใน ในคู่ของลิเวอร์พูลมาดึก แล้วหนูก็ด้วยร่างกายหนูนะ ได้ดูคู่แมนยูนะครับ ดูคู่แมนยูจบนะฮะ แต่พอจะแมนยูนี่ก็สลึมสลือแล้วหลับตื่นบ้างหลับบ้างหลับบ้างตื่นบ้าง มาตื่นทีตอนบรูโน่โดนไฟใบแดงข้างหลังอะอะไรวะ โอ้โห มีคนพากย์บอกโอ้โหนะฮะ ได้ดูสองคู่นะครับ คือคู่แมนยูกับคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ คู่เชลซีไม่ได้ดูนะฮะ ก็หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำ ไปก่อนนะครับ หลายคนก็ ไม่คิดหรอกครับ นะฮะว่าทีมอย่าง เอเวอร์ตัน หนูก็เป็นหนึ่งในนั้นนะบุกไปเยือนเอติฮัดสเตเดียมไม่คิดว่าเอเวอร์ตันจะไปแบบเฮ้ยมึงไปแผงฤทธิ์อะไรขนาดนั้นน่ะ คือนี่กลายเป็นแบบ เสมอสามทีมใหญ่เลยนะ เชลซีอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ ไม่ธรรมดานะ ลูกอมเอเวอร์ตันเนี่ยนะฮะ ก็ หลังจากที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยขึ้นนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ หลังจากนั้นก็ ก็พยายามจะกดนะพยายามจะกดพยายามจะแบบพยายามจะเอาประตูเพิ่มแต่ไม่ได้ กลับกลายเป็นเอเวอร์ตันที่อีกทีก็ค่อยโต้กลับมาบางครั้งบางจังหวะแล้วสุดท้ายก็ทำได้ตีเสมอ จังหวะเปลี่ยนของเกมนี้ถ้าให้หนูมองนะครับถ้ามองในมุมหนูแล้วกันนะครับมองในมุมหนูหนูมองว่า จังหวะเปลี่ยนของเกมนี้เลยเนี่ย คือลูกโทษของเออร์ลิงเบลฮาลัน ไม่เข้า จอร์แดนพิกฟอร์ด <laughs> กูส้นตีนมากจอร์แดนพิกฟอร์ดเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูคนหนึ่งที่หนูไม่ค่อยชอบพี่นะมันมัน เวลาทีมมันนำเนี่ยนะมันจะแบบรับบอลแล้วก็ ล้มโป๊ะหรือว่า คือแบบ ก่อนที่เออร์ลิงเบลฮาลันจะยิงอ่ะ กล้องเขาตัดไป เหมือนบริหารปากแต่แลบลิ้น แล้วก็ยิ้ม สุดท้ายเออร์ลิงเบลฮาลันก็ยิงไปโดนเซฟนะฮะ พอโดนเซฟหลังจากนั้นก็ <coughs> มีการทำประตูเข้าไปแหละแต่ว่าล้ำหน้านะครับการโขกของเออร์ลิงเบลฮาลันก็ล้ำหน้า สุดท้ายหนูว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนนะฮะของเกมนี้ นะครับอย่าลืมนะครับว่าเออร์ลิงเบลฮาลัน พลาดสองจุดโทษแล้วซึ่งก่อนหน้านี้เขาไม่เคยพลาดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ พลาดสองจุดโทษ แล้ว นะติดด้วยสองจุดโทษติดด้วยนั่นเท่ากับว่าเออร์ลิงเบลฮาลันยัง ยังยิงจุดโทษไม่เข้าติดต่อครั้งติดต่อกันสองครั้ง นะครับแต่มันก็เป็นผลดีก่อนเกมเนี่ยเป๊ปเขาบอกว่า ก็เหมือนแบบ ไม่รู้พูดเพื่อจิตวิทยาหรืออะไรนะแต่เขาบอกว่า เขาเหมือนเขาพูดปล่อยจอยแล้วอะว่าที่สี่แมนซิตี้คงไม่ได้หรอก เขาพูดนะบทสัมภาษณ์นะแต่จริงเท็จประการใดก็ แต่ก็เป็นเรื่องดีนะฮะกราบขอบพระคุณท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันด้วยนะฮะที่ช่วยตัดแต้มแมนเชส สุดท้ายแล้วอะไรก็แล้วแต่คนมันเคยหลอนนะเข้าใจไหม อย่างน้อยแมนซิเสมอ แล้วลิเวอร์พูลชนะถือว่าโอเค happy แล้ว มึงจะ หมดลุ้นหรือไม่หมดลุ้นแล้วแต่มึงเลยเป๊ปแล้วเออแล้วแต่คุณเลยเป๊ปครับ คือส่วนฉันสบายใจเพราะว่าอย่างน้อยฉันก็นำห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้อีก คือมันกลายเป็นทีม เข้าใจใช่ไหมหลังๆมาเนี่ยมันเป็นกลายเป็นทีมเดียวที่หนูว่าแฟนลิเวอร์พูลหลอนนะ มันจะมาอะไรกันนักกันหนากับกูเนี่ยปล่อยให้กูได้มั่งก็ไม่ได้ สุดท้ายแล้วหนูว่าเราเราต้องตัด แมนเชสเตอร์ซิตี้จริงๆแล้วแหละนะฮะเพราะว่าตอนนี้สิบสามนัด ล่าสุด ชนะแค่เกมเดียว อย่าลืมนะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เคยชนะสิบสี่เกมติด นี่สิบสามนัดแล้วหาชัยชนะได้เพียงนัดเดียวเท่านั้น ก็เป็นกำลังใจให้กับแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกๆคน นะครับ ทั้งในประเทศไทยนะฮะแล้วก็ในประเทศไทยเพราะว่าต่างประเทศฟังไม่รู้ไม่รู้หรอกนะ อ่ะ ก็มันเป็นข่าวดีของลิเวอร์พูลแล้วกันนะฮะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สะดุดทำได้แค่ หนึ่งแต้มในเอติฮัดสเตเดียมของอ่าในเอติฮัดสเตเดียมบ้านของตัวเองนะจ๊ะ อ่ะมาคู่เชลซีนะครับเชลซีกับ อ่าฟูลแลมเนี่ย ตามสถิติแล้วเขาว่ากันว่าตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมาเกือบๆเป็นร้อยปีได้แหละ ทั้งสองทีมเจอกันมาเนี่ย มีเพียงแค่สองครั้งเท่านั้น ย้ำนะครับว่าสองครั้งเท่านั้นที่ฟูลแลมบุกมาชนะที่ สแตมฟอร์ดบริดจ์ บ้านของเชลซี และเมื่อคืนเป็นครั้งที่สาม ดูจากไฮไลท์แล้วมันสะเด่ามากกับกับกองแช่งอย่างลิเวอร์กองเชียร์ลิเวอร์พูล <laughs> ฟูลแลมมายิงท้ายเกมคุณผู้ชมเจ้าขา เต็มข้อ ทอเต็มแข้ง ยิงเต็มข้อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นจุกนอนเต็มแข้งแน่ หน้ากรอบเขตโทษนะครับ ก็ หนูไม่คิดนะเอาจริงๆหนูคิดว่า มันเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ก็จริงนะฮะแต่ว่าก็ เนี่ยแหละ เหตุใดที่หลายๆคนไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลนะแฟนทีมอื่นที่ก็มองว่าเชลซีอาจจะยังไม่ได้มี โอกาสในการลุ้นแชมป์เต็มตัวพรีเมียร์ลีกเนี่ยในฤดูกาลนี้เพราะว่า ความสม่ำเสมอนะครับทีมเชลซีใหญ่ไหมใหญ่ยาวไหมยาว ผู้เล่นดีไหมดีแข็งแกร่งไหมตัวดังไหมตัวดังแต่เพียงแต่ว่าอ่าหนึ่ง พออยู่ในภาวะความกดดัน นะครับ ที่ พอทุกคนประโคมข่าวว่าเฮ้ยเชลซีขึ้นมามีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูล นักเตะหลายๆคน ส่วนใหญ่เลยดีกว่าแทบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ไม่เคยมี ประวัติหรือเขาเรียกอะไรอ่ะมีประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก ก็อาจจะมีตื่นเต้นบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยต่างๆนานาหนูก็ไม่ไม่ทราบได้นะครับเพราะว่า กูรูเขาพูดไว้อย่างนั้นส่วนเราก็ อืมอะไรที่มันดีต่อลิเวอร์พูลเราก็เห็นด้วย <laughs> สุดท้ายก็เชลซีแพ้ฟูลแลมนะครับในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์เนี่ยเป็นครั้งที่สามในประวัติศาสตร์นะครับซึ่งเกิดขึ้นในยุคเรา ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะเกิดขึ้นอีกทีเมื่อไหร่นะครับแต่คิดดูดิเป็นร้อยปีอะ ฟูลแลมเพิ่งบุกมาชนะเชลซีได้เมื่อคืนเนี่ยเป็นครั้งที่สาม พระเจ้าช่วยกล้วยสองห่อ ก็ถือว่าเป็น จะบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีของแฟนๆลิเวอร์พูลก็ใช่อะ สังเกตไหมว่า อะไรที่มันไม่เคยเกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ มันเกิดขึ้น ในทางลบๆนะมันเกิดขึ้นกับทีมคู่แข่ง ที่ร่วมแย่ง ชิงกับลิเวอร์พูลไม่รู้คิดเองเปล่านะ แมนซิตี้เนี่ยเคยเป็นเหรอแบบนี้ไม่เคย อ่ะ เชลซีไม่เคยแพ้ฟูลแลมมา ในประวัติศาสตร์ที่เจอกันมาเนี่ยเป็นร้อยๆปีเนี่ย แพ้ไปสองครั้งเมื่อคืนครั้งที่สาม เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ ก็เป็นกำลังใจให้กับแฟนๆสิงห์บลูทุกหมู่เหล่านะครับไม่ว่าจะเป็นที่หนูรู้จักนี่มีใครอ่ะ คุณปาล์มสามบาทห้าบาทนะ น้องแท็กพลันยู <laughs> ตามมาห่างๆนะหนู <laughs> แท็กพลันยูรักและเคารพกัน นะฮะ แต่แท็กนี่เป็นแฟนบอลน่ารักคนหนึ่งนะครับ ก็มาถึงคู่ อ่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ถามว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เป็นคู่แข่ง การแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกไหม ก็ก็ไม่ ไม่ขนาดนั้นนะฮะ อ่ะคู่อื่นก่อนดีกว่านะคู่อื่นก่อน อย่าง นอตติงแฮมฟอเรสต์นะฮะกับ น้องไก่น้องไก่น้องน้องไก่นะฮะสเปอร์ซี่จริงนะ หนูกะว่า ครั้งเนี้ย นัดที่เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์สเปอร์น่าจะกลับมาโดนอีก ทำเป็นเล่นไปนะ นอตติงแฮมฟอเรสต์ตอนนี้อยู่อันดับสามของตารางนะคุณผู้ชมเจ้าขา ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะตำแหน่งของนางเนี่ย แล้วตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมไอการที่เราแพ้ฟอเรสต์คาบ้านเนี่ย โอ้ย มาแดดออกแดดออกแล้วตอนนี้นะ เข้าใจไหม การที่เราแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์คาบ้านอ่ะ บางคนบอกอาจจะเป็นอุบัติเหตุฟุตบอลก็ได้ แต่ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วนะ อ่ะถูกไหมณตอนนี้ฟอเรสต์ทำให้เห็นแล้วว่ากำลาบทีมใหญ่ๆมากี่ทีม ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วนะในการที่แมนยูจะคาบ้านให้ฟอเรสต์ลิเวอร์พูลจะคาบ้านให้ฟอเรสต์เป็นเรื่องปกติ เข้าใจใช่ไหมฟอเรสต์แจ่มมากนะครับ และอีกคู่หนึ่งเมื่อวานที่หนูฟันธงไปว่านิวคาสเซิลนะเห็นไหมเซนต์เจมส์ปาร์คนรกของทีมเยือน ยิ่งวิลล่ามาโดนใบแดงด้วย โอ้โห หนักเลยนะฮะ ต้องปิดโลตัวลงนะฮะ เหลือแต่พระรามเก้าคาเฟ่ไม่ใช่ คนละวิลล่ากัน ก็เมื่อวานนิวคาสเซิลก็ชนะไปนะฮะสามศูนย์นะฮะแล้วก็ อ่าคู่อื่นช่างมันละกันนะเซาท์แฮมป์ตันนะก็คาบ้านให้กับเวสต์แฮมนะ มาถึงคู่หลักดีกว่านะฮะเอาคู่หลักที่แบบทุกคนรอคอยเหลือสองคู่ เข้าใจไหมสองคู่ ก่อนที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรกันนะครับ หนูอยากจะให้ทุกคนฟังเพลงทั้งหมดทั้งเพลงนะครับ มันเข้ากับบรรยากาศตอนนี้มาก ครั้งแรกที่เราได้เจอกัน วันนั้น เธอเป็นเหมือนฝันที่ฉันตามหา เอาเข้าท่อนฮุกเลยแล้วกันนะ จากรอยยิ้มที่เธอส่งมาจากเวลาที่เราใกล้กัน จับมือเธอไว้ข้างใจฉัน แค่นาที เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่จิกริ้ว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 ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหวแปลกๆเธอรู้ไหม เธอเหมือนสิบสี่อีกครั้ง เธอรู้ไหม แมนยูสิบสี่อีกครั้ง เธอรู้ไหม แมนยูสิบสี่อีกครั้ง <laughs> ทำไปทำมาเนี่ย พูดเราพูดกัน พูดเล่นไปพูดเล่นมาเนี่ย ดีไม่ดีจะแชมป์เอานะแมนยูอะแชมป์อะไรแชมเปี้ยนชิพบ้าบอ <laughs> หยอกหยอกไม่ถึงขนาดตกชั้นหรอกนะครับแต่ก็ต้อง อ่ะหนูให้ให้ทุกคนสังเกตว่า แฟนแฟนแมนยู ถามแฟนแมนยูก่อนเผื่อแฟนแมนยูเข้ามาเข้ามาชมคลิปนี้ว่า ก่อนอื่นพอคุณเห็นรูเบนอาโมริมจัดตัวผู้เล่นเนี่ยคุณยิ้มไหมอ่าถามแค่นี้ว่าคุณยิ้มไหม หนูเชื่อว่าแฟนแมนยูหลายๆคนยิ้มและพอใจเป็นอย่างมาก เอาว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอใจเพราะอะไรผู้รักษาประตูเป็นอองเดโอนาน่า สามตัวเลนนี่โยโร นะครับมาไทลิกไม่ได้ลง อ่า แฮร์รี่แม็กควายใครตัววะเดี๋ยวนะ มาร์ติเนส สุดท้ายวิงแบ็กฝั่งซ้ายยังไม่มีใครนะฮะระหว่างมาเลเซียกับดิโก้ดาโลก็ต้องดาโลนะครับเอเนจีหรือว่าอะไรมันก็ยังเต็มที่ ขวา อ่ามาแล้วมาสลาวี นะครับหลายๆคนบอกเฮ้ยไอ้ มาสลาวีเล่นได้ กลางคู่เป็นไงอยากให้ตรงลงเหลือเกินอุกาเต้นะ อุกาเต้กับคอบบี้เมนู ส่ง หน้า เป็นเบอร์สิบคู่ใคร อัมมัดเดียโล จับคู่กับใครพี่นวด เดยัวบรูโน่แฟร์นันหน้าเป้าเซ็กซี่มึงเอาลงทำไม เอาไฮลุนแล้วสมมติไฮลุนได้ลง ทุกคนคิดมันหนูไหม อย่าโกหกใจตัวเองนะอย่ามาพูดหลังเกมว่าพอแพ้แล้วมาพูดโอ้ยไม่ใช่ ตอบใจตัวเองก่อนว่าแฟนแมนยู ประทับใจชุดนี้ไหมหนูมั่นใจว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แฟนแมนยูชอบชุดนี้ เพราะ มันเป็นตัวที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะโอเคสุดแล้วในสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ย ถูกไหม ถ้าถ้าถ้าไม่งั้นก็เอามาทาเดลิกมาแทนแม็กไวร์ แต่มาทาเดลิกไม่รู้ว่าป่วยหรืออะไรก็ไม่ได้ลง อ่ะหนูถามแฟนแมนยูตรงนี้ว่าคุณคิดว่าสิบเอ็ดตัวผู้เล่นที่ ที่รูเบนอโมริมส่งลงไปเนี่ย คุณว่าโอเคไหม หนูเชื่อว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอใจ แต่นี่แหละครับฟุตบอล พอลงไปเนี่ยหนูดูเหมือนว่า แมนยูต้องการเน้นอ่าเน้นความแน่นอน เน้นความชัวร์การต่อบอลกันอะไรเงี้ยเน้นความชัวร์สุดท้ายแล้ว มันกลายเป็นวูฟเล่นไวกว่า มันกลายเป็นวูฟที่เล่นไวกว่า เอ่อ ก็มาขึ้นนำ นะครับ วูฟมาขึ้นนำ ก่อนขึ้นนำนะเหตุการณ์ที่ มันจะเกิดขึ้นก็คือคือเริ่มต้นเกมมาเนี่ยบรูโน่แฟร์นันด์ก็โดนอ่าโดนใบเหลืองแล้วไปทำฟาวล์ นะครับเลนนี่โยโรอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าทำให้นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบางคนเล่นลำบาก ในความรู้สึกหนูนะ พอโดนใบเหลืองเนี่ยเล่นลำบาก อ่ะแต่ก็เออช่างมึงช่างมันแต่คือแบบ มันไม่รู้อ่ะหนูรู้สึกว่าเหมือนเหมือน เหมือนบรูโน่จะแบบ จะยั่วจะแบบบ่นเยอะไป เยอะหรือเปล่าไม่รู้ต้องถามแฟนแมนยู แต่หนูรู้สึกว่ามันเล่นบอลมันไม่มีความสุขเลยเดินไป คือมันเดินไปบ่นไปนะฮะ มันไม่ใช่ชิมไปบ่นไปนะนี่เดินไปบ่นไปเล่นไปบ่นไป สุดท้ายต้นครึ่งหลังลูกนั้นก็ต้องยอมรับนะครับว่าบรูโน่แฟร์นันด์เข้าบอลแล้วก็กรรมการไม่ต้องรอ วี อาร์ เลยผู้ตัดสินในสนาม ควักใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงให้นั่นเท่ากับว่าบรูโน่แฟร์นันด์นะครับจะ อดลงเล่นสองนัด นัดหนึ่งคือปลายปีอีกนัดหนึ่งคือวันที่ห้ามกราคม <laughs> <laughs> แดงเดือดนะครับบรูโน่แฟร์นันด์จะไม่ได้เล่นนะครับซึ่งแดงเดือดเดี๋ยวหนูอยู่ในสนามด้วยนะครับ ก็หายใจโล่งท้องขึ้นมานิดนึงนะฮะไม่มีพี่หนวดหนูว่า ก็ เกมรุกแมนยูก็น่าจะ ไม่รู้นะหนูมองว่ายังไงก็แล้วแต่มันจะดีไม่ดียังไงถ้ามีบรูโน่แฟร์นันด์อยู่ในสนามแม่งอันตรายตลอด เดี๋ยวเขาต้องหนูนะ อ่ะสุดท้ายพอบรูโน่แฟร์นันด์โดนใบใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงออกจากสนามไป วูฟ ขึ้นนำ หนึ่งประตูต่อศูนย์ นะครับ อ่ะ หลังจากนั้นแมนยูก็เร่งเครื่องเพื่อจะเอาคืน ก็จะมีโดนโต้กลับมั่งเล่นคือ <coughs> หนูไม่รู้ว่าทำไมวันนี้แมนยูถึงเล่นบอลแบบ speed บอลช้าหรือว่าเล่นบอลแบบ ช้าๆหน่อยคือเหมือนเอาชัวร์ นะครับแต่กลับกลายเป็นว่าเป็นวูฟแฮมตันเบลเลอร์ที่เขาเล่น เขาเล่นบอลแบบไวกว่า สุดท้ายนะฮะ ก็มา ปิดเกม ด้วยลูกเตะมุม อีกครั้งและ อีกครั้ง <laughs> ลูกตั้งเตะนะครับลูกเตะมุม อีกแล้วครับ หลายคนมองมองไปหลายหลายปัจจัยนะครับบางคนบอกว่าอ๋อเป็นเพราะว่า โอนาน่า ถูกประกบหน้าประกบหลังเลยจะไม่ฟาวได้ยังไงหลายคนบอกหลายคนบางคนนะบางกลุ่มต้องบอกว่าบางคนบอกว่า <coughs> เฮ้ยองเดโอนาน่าถูกประกบหน้าประกบหลังเลย ไม่ฟาวได้ไงในกรอบหกหลาตรงนั้นน่ะมันไปโดนผู้รักษาประตูไม่ได้ เหรอ <laughs> คุณจำได้ไหม ในนัดที่ลิเวอร์พูลพบกับเวสต์แฮม อันโตนี่ ไปประกบ กับอีกคนหนึ่งประกบอลิซงเบเกอร์หน้าหลังเลย ไม่ให้ขึ้นดึงด้วยน่วงด้วย สุดท้ายเวสต์แฮม ชนะลิเวอร์พูล ก็จะมีแฟนบอลบางกลุ่มออกมาดิ้น ไม่ใช่ก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยออกมาดิ้น เฮ้ยไม่ไม่ฟาวหนูเนี่ยหนึ่งในนั้นทำไมไม่ฟาววะมันควรจะฟาวบางคนก็จะมาปรามว่า ใจเย็นๆ ถ้ากรรมการเขาไม่ให้ฟาวมันก็คือไม่ฟาว Calm down man Calm down you know กรรมการ เขามีนกหวีดอยู่ในปากเขาเป่าให้ฟาวก็คือฟาว เป่าไม่ฟาวก็คือไม่ฟาวเรียกร้องอะไร เรียกร้องอะไร ตอบ หลายคนตอนนั้นหนูออกมาแบบโอ้มันไม่ฟาวได้ยังไงมันได้กรอบหกหลาแม่งประกบอลิซงเบเกอร์ทั้งหน้าทั้งหลังแซนด์วิชอย่างเงี้ยมึงต้องฟาวดิ บางบางคนบางกลุ่มก็จะบอกว่าเอ้ย ไม่พูดพูดทำไม กรรมการก็มีนกหวีดอยู่ในมือเขาเป่าให้ฟาวคือฟาวเขาไม่เป่าคือ ไม่ฟาว You know You understand? คิด คิดนิดนึงคิดย้อนหลัง คิดย้อนภาพไป ย้อนภาพไป ตอนนั้นแฟนลิเวอร์พูลออกมาดิ้นมาก หนูขึ้นหนึ่งในนั้นออกมาอะไรวะ ไม่ไม่ฟาวได้ยังไงวะในกรอบหกหลา มึงประกบหน้าประกบหลังกรรมการ มึงไม่ดูวีโออาร์ นี่ไง นี่คือฟุตบอล มัน this is football มันคือมนต์เสน่ห์ วันนั้น เราเจอแล้ว วันนี้คุณเจอบ้าง อกเขา อกเรา อยู่เนาะ เพราะฉะนั้น ไม่ร้องนะครับ จุจุ ไม่ร้องนะ ไม่ฟาวก็คือไม่ฟาว อยู่เนาะ เตะมุมเข้าไปเลย โอเคไหม สองนัดติดต่อกัน อุ๊ย อุ๊บ อะ อือ อุ้ย <laughs> พี่หนุ่มกรรชัยก็มานะ ก็กลายเป็นว่า สเปอร์นะฮะ ซอนฮึงมินนะครับ เตะมุมเข้าไปนะครับ แล้วก็มาวูฟทำตันเตะมุมลูกเดิมๆ คล้ายๆเหมือนเดิมๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปแก้ไขกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เวลาเตะลูกเตะมุมอย่างนี้ก็ต้องไปแก้ไข เพราะหนูว่าคู่แข่งเขารู้แล้วล่ะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีจุดอ่อนคือลูกเตะมุม แล้วขอแค่เอาเอาผู้เล่นไปมั่วเมี่ยมั่วเมี่ยไปคอเคลียร์กับอองเรโอนาน่าเนี่ย ถ้ามันไม่ออกมาปัดหรือถ้ามันไม่ทกออกไปเนี่ยมีโอกาสได้ประตูสูง หนูว่ามันจะเป็นพิมพ์เขียวให้กับทีมอื่นๆนะจ๊ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งนะครับ และที่สำคัญคือคุณได้อยู่ สิบสี่ อีกครั้ง อ่ะ มา อันนี้อาจจะสั้นตรงนิดนึงนะครับ ก็เป็นทีมสุดท้ายนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับจิ้งจอกสยามเปิดมาหกนาทีเอาอีกแล้วจยอนอ่าอะไรนะจอแดนจอแดนอายิวลูกเนี้ยหนูว่า อันเนี้ยกองหลังลิเวอร์พูลต้องแก้ด่วน <coughs> คือติดประมาท ฟันดงฟันไดหลุดตำแหน่งตำแหน่งเปิดมาหกนาทีคือแบบมันกลายเป็นเหมือนแบบว่าเลินเล่อหนูไม่อยากให้คิดแบบนี้จนกลายเป็นนิสัย สังเกตไหมลิเวอร์พูลจะเลินเล่อเปิดมาแบบห้าหกนาทีในบ้านตัวเองไม่ต้องกลัว มึงจะมาขย่มกูได้ยังไง นี่ดิสแอนฟิลด์ฟันไดหลุดตำแหน่งเขาขึ้นมาแค่สามตัว นี่กลางแล้วก็หลังลิเวอร์พูลมีห้าตัว แต่คุณปล่อยให้เขายิงได้ อ่ะไม่ว่ากัน ผิดแล้วผิดไป อยากให้นำข้อ ข้อเสียตรงเนี้ยนะครับกลับไปแก้ไข นะฮะกลับไปปรับปรุงอาร์เนอร์สล็อตต้องบอกลูกทีมต้องกำชับไม่ว่าจะเป็นเยือนหรือว่าจะเล่นในแอนฟิลด์เฮ้ยสิบห้านาทีแรกมันสำคัญเสมอ อย่าเลินเล่อฟันไดหลุดตำแหน่งเอาตรงๆนะฮะคือทำดีมาหลายนัดเราก็ชม แต่อันเนี้ยต้องยอมรับตรงๆเลยต่างประเทศเขาก็บอกว่าฟันไดหลุดตำแหน่ง คือเหมือนแบบประมาทติดประมาทอย่างเดียวเลยติดประมาท ไม่คิดว่ามึงจะยิงอะไรเงี้ยไอ้นี่ก็ประมาทไอ้นี่กลายเป็นประมาทร่วมเขาเรียกประมาทร่วม ลูกนำหนึ่งศูนย์แต่ สุดท้ายแล้วนั่นแหละครับ มันคือ This is Anfield หลังจากลิเวอร์พูลโดนนำหนึ่งศูนย์ก็โหมกระหน่ำโหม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  โคดี้กักปงกักโปซาร่ายิงชนคานู่นนี่นั่นสุดท้ายก่อนจบครึ่งแรก เครื่องหมายการันตีเดอะเฉียบคมโคดี้กักโปที่เจ๊ดำเขาตั้งให้ เฉียบคมจริงๆเครื่องหมายการค้านะครับย้ำอีกครั้งว่านี่คือเครื่องหมายการค้าของโคดี้กักโป แล้วลูกนี้ทำมาสวยนะ ไปดูดีๆต่อมาจากหลังเลยต่อมาจากหลังต่อแต่ต่อแต่ต่อแต่ขึ้นมามาถึงโคดี้กักโปเลี้ยงเข้ามาตัดเข้าในขวาและ ปั่น ชิป ใส หาย ฟับเข้าไป นะครับ นี่โคดี้กักโปนั่งอยู่แล้วก็ นั่งฝัดข้าว เดี๋ยวกันแม่ข้าวอยู่ <laughs> ก็เป็นหนึ่งศูนย์นะครับ ส่วน นะครึ่งหลังเปิดหัวมานะฮะ เป็น เคอร์ซิสโจน นะครับดาวิดนูเยสหาช่องดีนะเมื่อคืนนี้หนูว่าเป็นตัวหลอกเป็นเล่นเป็นตัวหลอกแบบหลายคนก็ประกบนะหาช่องดีนะครับ เคอร์ติสโจน นะครับทำประตูให้ลิเวอร์พูลนะครับในการลงเล่นให้กับหงแดงนัดที่หนึ่งร้อย เป็นการทำประตูฉลองชัยด้วย ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะฮะ happy นะครับ และ นะสุดท้ายไม่มีเขาไม่ได้ มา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 โมฮัมเหม็ดซาลานี่ นี่ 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 ลูกนี้นี่ต้องบอกว่า world class ขออนุญาตพูดคำหยาบนิดนึง world class สัสๆถ้าใครไปดูภาพ replay ภาพช้าคุณจะเห็นเลยว่าซาร่าแม่งมองหลอกว่าคุณจะจ่ายใครวะ คุณจะจ่ายใครวะแต่แว็บแรกระหว่างมองผ่านไปเนี่ยมันเห็นแล้วว่า กองหลังสองตัวและผู้รักษาประตูเผลอ กองหลังก็คิดว่ามึงจะต้องจ่ายผู้รักษาประตูก็คิดว่ามึงจะต้องจ่ายสุดท้ายซาร่า ปั่นไซส์ไซส์โป้งผ่านช่องแคบๆเหมือนมันไม่ไม่น่าเข้าอ่ะแต่มันหลุดกองหลังมาหนึ่งตัวสองตัวแล้วก็ผ่านมือกูเข้าเฉย สามประตูต่อหนึ่ง นะฮะ ก็เป็น หนูว่ามันเป็น moment ที่ดีตอนเนี้ยนะครับ moment ที่ดีของแฟนๆลิเวอร์พูลก็คือเชลซีที่ตามมาตอนแรกจ่อมาแล้ว จ่อมาเหลือสองแต้มถ้าลงเล่นก่อนถ้าชนะ กลายเป็นโดนแซง เชลซีเสมออ่าลิเวอร์พูลชนะ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ หกสาม สุดท้าย นะครับ อ่ะมา เมื่อคืนนะครับเดี๋ยวคืนนี้อาร์เซนอลจะลงทำการแข่งขันนะครับหนูว่าอาร์เซนอลสามแต้มชัวร์ๆนะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับวันนี้ อาร์เซนอลสามประตูต่อหนึ่งหรือไม่ก็สามศูนย์วันนี้นะ นะฮะอ่ะก็ สำหรับแฟนลิเวอร์พูลใครรับชมคลิปนี้นะครับหรือแฟนทีมอื่นรู้สึกชมแล้วคิดเห็นเป็นประการใด ถ้าคิดเห็นไม่ตรงกันเรามา declare กันเรามาแชร์ความรู้สึกกันว่าเฮ้ย จังหวะนั้นกุ๊บกูว่าอย่างนั้นเหรอพี่ว่าอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยพูดกันดีๆนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ชมแล้วก็อย่าลืมแชร์แล้วก็ที่สำคัญปุ่ม subscribe สำคัญกับหนูมากกราบขอบคุณทุกคนนะครับ เราจะลากันไปด้วย ครั้งแรกที่ <laughs> พอแล้วพอแล้ว หยอกหยอกหยอกก็มีหยอกเอ่ยกันบ้างบอลตกใส่ตีนมันก็ต้องยิงนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้กับแฟนแมนยูแฟนเชลซีนะครับแล้วก็แฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกๆคน นะครับ เป็นกำลังใจให้กับแฟนนะ ย้ำนะฟังดีๆเดี๋ยวบอกเออมึงเสแสร้งปะเนี่ยไม่ได้เสแสร้ง เป็นกำลังใจให้กับแฟนแมนยู แฟนเชลซีและแฟนแมนซิทุกๆคนแต่หนูไม่ได้หมายความว่าหนูมันจะอวยพรว่าเฮ้ยให้แมนยูผลงานดีให้เชลซีชนะติดต่อกันสิบแปดนัดหรือว่าให้แมนซี comeback กลับมาหนูไม่ได้อวยพรแบบนั้น หนูเป็นกำลังใจให้กับแฟนแมนยูเชลซีและแมนเชสเตอร์ซิตี้ แล้วพบกัน หนาว ใจ จะแค่ที่ที่ชอบให้เธอได้มี หนาว <laughs>